สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Global Hotcast ทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังร้อนระอุบริเวณไทยกัมพูชาครับออน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการปิดด่านธรรมดา แต่เบื้องหลังกลับซ่อนเกมอำนาจที่ซับซ้อน และมีอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ผู้ทรงอิทธิพลเป็นผู้จุดชนวนสำคัญ คำถามที่โลกจับตาคือ ใครกันแน่ที่กำลังตกเป็นเหยื่อสังเวยในแค้นข้ามชาติครั้งนี้
ชนวนของวิกฤตครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นจากโพสต์ปริศนาบน เฟซบุ๊ก ของสมเด็จฮุนเซน ที่อ้างว่าประเทศไทยจะมีนายกคนใหม่ภายใน สาม เดือน ซึ่งถือเป็นการพาดพิงและดิสเครดิตการเมืองภายในของไทยอย่างโจ่งแจ้ง ช็อกวงการการเมืองทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะภูมิ
จากนั้นไม่นานสถานการณ์ก็ลุกลามมาถึงชายแดนครับ ด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ถูกปิดลง พร้อมกับการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในบริเวณชายแดนฝั่งกัมพูชา อ้างว่าเพื่อจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติ
การปิดด่านและมาตรการเหล่านี้สร้างผลกระทบอย่างมหาศาลค่ะ ไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่ยังรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานชาวกัมพูชา ที่ต้องเดินทางกลับประเทศด้วยความยากลำบาก ภาพที่เราเห็นจากข่าว คือความวุ่นวายที่ด่านคลองลึก ชาวกัมพูชาบางส่วนไม่พอใจ ถึงขั้นโวยวายและพยายามผลักประตู นี่คือภาพสะท้อนของความเดือดร้อน และความอัดอั้นของประชาชนที่ติดอยู่กลางความขัดแย้งนี้ค่ะ
การที่ฮุนเซนออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวผ่านโซเชียลมีเดีย ยิ่งทำให้เกิดคำถามว่านี่คือส่วนหนึ่งของเกมอำนาจที่ใหญ่กว่าหรือไม่ ทำไมจู่ๆผู้นำระดับสูงถึงออกมาพาดพิงการเมืองภายในของประเทศเพื่อนบ้านอย่างโจ่งแจ้งครับ
สื่อกัมพูชาบางรายถึงกับอ้างว่าฮุนเซนตั้งใจเปิด เฟซบุ๊ก เพื่อทดสอบการแทรกแซงจากภายนอก และพบว่าต้นตอการป่วนมาจากกรุงเทพ ซึ่งยิ่งตอกย้ำถึงความตึงเครียดที่มาจากฝั่งกัมพูชา และการที่กัมพูชาประกาศจะระงับการนำเข้าเชื้อเพลิงและก๊าซจากไทย รวมถึงการเดินหน้านำคดีเขตแดน สี่ จุดไปฟ้องศาลโลก ก็ยิ่งชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆค่ะ
นี่อาจไม่ใช่แค่ความขัดแย้งชั่วคราวครับออน แต่เป็นสัญญาณของแค้นข้ามชาติ ที่มีรากฐานมาจากประเด็นทางการเมือง หรือแม้กระทั่งประเด็นทางวัฒนธรรม ที่ละเอียดอ่อนที่สะสมมานาน และการที่ผู้นำระดับสูงออกมาแสดงท่าทีเช่นนี้ ย่อมส่งผลต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ในขณะที่เกมอำนาจกำลังดำเนินไป ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง และกลายเป็นเหยื่อสังเวยก็คือประชาชนธรรมดาค่ะ ทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน แรงงานที่ต้องกลับบ้านอย่างไร้จุดหมาย ผู้ค้าที่ต้องแบกรับภาระขาดทุน รวมถึงภาพรวมของเศรษฐกิจชายแดนที่ต้องหยุดชะงัก
และแน่นอนครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อสำคัญ ที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย และความไม่แน่นอนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความไว้วางใจและความร่วมมือที่เคยมีอาจถูกสั่นคลอน และต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
รัฐบาลไทยได้แสดงท่าทีในการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่อรัญประเทศเพื่อหาทางออก แต่ประเด็นที่พรรคฝ่ายค้านอย่างคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์ได้เสนอให้รัฐบาลไทยอย่าไปสนใจคำพูดของสมเด็จฮุนเซน แต่ควรเน้นการสืบสวนข้อเท็จจริง กรณีการสังหารนักการเมืองฝ่ายค้านกัมพูชาในไทย ก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจในการหาทางออกจากความขัดแย้งนี้ค่ะ
อนาคตของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชายังคงเป็นปริศนาที่ต้องจับตาดูว่าฝ่ายใดจะยอมผ่อนปรน และใครจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นในที่สุด
Global Hotcast วันนี้คงต้องฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้ว่า ท่ามกลางเกมอำนาจนี้ เราจะเห็นทางออกที่ยั่งยืนสำหรับความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านได้เมื่อไหร่ แล้วคุณล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์นี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเราค่ะ และนี่คือทั้งหมดสำหรับ Global Hotcast ในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับข่าวร้อนรอบโลกที่เราจะมาคุยกันง่ายๆ สไตล์ภูมิออนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ